คุณเคยมีความฝันกันบ้างไหม สำหรับผมสองคนแล้ว เรามีมากกว่าความฝัน แล้วเรา จะทำยังไง ให้ความฝันนั้น เป็นจริง มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่กำลังใจของเรา มันอยู่ที่คนรอบข้างของเรา ว่าจะเป็นแรงผลักดันให้เรา มากมายมหาศาลได้ขนาดไหน เราสองคนภูมิใจ ในตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ช่วยกันแก้ปัญหา ฝันว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ ก็ช่วยกันสานฝัน ให้มันสำเร็จ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ก็มีความฝัน และผมก็อยากให้ ความฝันของทุกคนนั้นเป็นจริง ผมเคยนะ เคยฝันแล้ว สิ่งที่เราฝันไว้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แต่ถ้าคุณคิดดีๆแล้ว สิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ ใจคุณต่างหาก ถ้าคุณยอมแพ้มัน ทิ้งฝันไป โดยไม่สานฝันต่อ มันก็จบ แต่สำหรับผม สองคน เรา ช่วยกัน ช่วยกันคิดช่วยกันทำ ช่วยกัน จนมีวันนี้ และ ครูพี่พร ก็ได้ช่วยใครอีกหลายๆคน ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้มีฝัน ทำให้ฝันของพวกเขานั้นเป็นจริง ช่วยให้ทุกคน หรือใครหลายๆคนนั้นมีรายได้ ช่วยอะไรต่างๆนานาเยอะแยะ ผมเชื่อเลยว่า ถ้าเรา มีคนดีๆแบบนี้ หรือไม่พวกเรา มีตัวอย่าง ที่ดีแบบนี้และดำเนินรอยตาม ผมเชื่อว่า คนอย่างครูพี่พรนั้น จะก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาอีก เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน และช่วยคนอีกได้เยอะ เรามาทำตามความฝันของเรานะครับ ให้มันเป็นความจริง